ที่เอเชียนบีชเกมกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ไทยแม้ว่าจะเก็บเพิ่มได้อีกหลายเหรียญทองแต่ว่าเวียดนามนั้นครองเจ้าเหรียญทองในรายการนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอเชียนบีชเกมส์สองพันสิบหกที่ดานังประเทศเวียดนามเมื่อวานนี้นะครับไทยได้เหรียญหลักๆจากปันจักสีลักษณ์นะครับเพิ่มอีกสามเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินจากห้าสิบกิโลกรัมหญิงนะครับฟิลิดาวส์ดูรอแมนนะครับรุ่นห้าสิบห้ากิโลกรัมหญิงจากสุดาเหลืองอภิชาติกุลและรุ่นหกสิบห้ากิโลกรัมชายจากพรเทพภูลแก้วนะครับส่วนหนึ่งเหรียญเงินจากรุ่น เอ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลกรัมนะครับชายประเภทซาบิดี้สาเละที่คว้ามาได้นะครับนอกจากนี้วูดบอลยังเก็บเพิ่มอีกสองทองนะครับจากทีมชายและหญิงซัมโบ้คว้าหนึ่งเงินหนึ่งทองแดงและมวยปั้มคว้าหนึ่งทองแดงด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาสรุปเหรียญกันหน่อยนะครับทางเวียดนามนั้นครองเจ้าเหรียญทองแน่นอนแล้วนะครับที่สี่สิบสองเหรียญทองไทยตามมาเป็นที่สอง สามสิบสี่เหรียญทองนะครับจีนสิบสองเหรียญทองมองโกเลียหกเหรียญอิรักหกเหรียญทองด้วยกันนะครับ